ทำคลิปแล้วไม่มีคนดูแก้แบบนี้นะคะ ถ้าเกิดมีคลิปวิดีโอบางคลิปวิดีโอเลื่อนผ่านมาที่คุณ แล้วสิ่งนั้นมันไม่เป็นประโยชน์กับคุณ คุณจะหยุดดูมันไหม ถ้าสิ่งนั้นมันให้สาระหรือว่าเป็นสิ่งที่เขาอยากจะฟัง คุณอยากจะหยุดดูมันไหม และถ้าคลิปนั้นเป็นคลิปที่คุณชอบ คุณอยากจะดูมันไหม แน่นอนถ้ามันเป็นประโยชน์กับเขา ทุกคนอยากจะหยุดดูมันทันที ลองดูนะคะ ทุกคนต้องการเวลาของทุกคนอะมีประโยชน์หมด ดังนั้นการที่เขาจะเข้ามาดูคลิปวิดีโอหรือไลฟ์สดของคุณอะสิ่งนั้นอะต้องเป็นประโยชน์กับเขามากที่สุด จงพูดในสิ่งที่เขาอยากจะฟัง เขาคือใคร เขาก็คือคนที่เข้ามาดูคลิปของคุณ แต่ถ้าคุณไปพูดในสิ่งที่คุณอยากจะพูด แต่ไม่ได้แก้ปัญหาให้กับเขา หรือเขามาฟังคลิปวิดีโอคุณแล้ว เขาสามารถไปทำสิ่งสิ่งหนึ่งได้อะ สิ่งนั้นอะจะทำให้เขาอะอยากติดตามแล้วก็อยากจะกลับมาดูคลิปวิดีโอคุณอีกครั้ง ดังนั้นจงทำคลิปที่มีประโยชน์กับเขามากที่สุด ถ้าเขาสามารถทำ TikTok ได้ โดยที่จากเดิมเขาทำไม่เป็น แล้วเขาสามารถทำอาหารได้จากเดิมที่เขาทำไม่เป็น หรือเขาสามารถสร้างตัวตนได้อย่างปัง สิ่งนั้นน่ะคนจะรักแล้วก็ชอบอยากจะกลับมาดูคลิปคุณทันที ลองดูนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์พิมพ์คำว่ามีประโยชน์ใต้คอมเมนต์ครูซะห์สอนมือใหม่สร้างตัวตน สวัสดีค่ะ